And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. I'll be your best friend too. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever.
คุณพ่อคุณแม่ต้องไปจริงๆเหรอคะ ไม่ไปไม่ได้เหรอ
อย่างงองแงเลยลูก ถ้าแม่ไม่ทำตามคำสั่งของคุณป้าแล้วก็มีหวังหัวแม่ได้หลุดออกจากบ่าแน่เลย ลูกเป็นเด็กดีก็พอแล้ว เดี๋ยวอีกไม่กี่วันแม่ก็กลับ
หนูไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ไปเลย
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เดี๋ยวพี่จะดูแลยายแสบให้ เธอไปเถอะ
ค่ะ พี่วาที งั้นหนูฝากยายตัวแสบด้วยนะคะ แล้วไม่ใช่ว่าพี่สาวหนูเนี่ย แอบไปเล่านิทานอะไรให้ยายตัวแสบฟังหรอกนะ
<coughs> คุณหนูครับ รถพร้อมแล้วครับ ไปกันได้แล้ว
เออ งั้นแม่ไปก่อนนะจ๊ะ เป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณลุงคุณป้านะ
บ๊ายบายค่ะคุณพ่อคุณแม่
ภารกิจแรกถือว่าสำเร็จไปได้ด้วยดี ไล่สองคนนั้นไปให้พ้นๆคฤหาสน์นี้จะได้สงบบ้างเฮ้ยแค่นี้ฉันก็โล่งหูสบายตัวละ
นี่นายหญิงคงไม่ได้หาแผนแกล้งคุณหนูกับนายเวหาน้องชายของผมหรอกนะครับ
ก็ช่วยไม่ได้ สองคนนั้นชอบตีกันนี่ ฉันก็หาภารกิจให้ทำด้วยกันซะเลย แบบเนี้ยจะได้ไม่ต้องเปลืองแรงฉันต้องมานั่งห้ามนั่งว่านั่งบ่นนั่งด่าสองคนนั้น ฉันละเบื่อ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 เข้าใจไหมฮะ
<sighs> พอไม่มีคุณพ่อคุณแม่เรานอนไม่หลับเลยแฮะ ค่ะคุณป้า <laughs> คุณป้ารู้ได้ยังไงคะว่าหนูกำลังนอนไม่หลับเลย พอไม่มีคุณพ่อกับคุณแม่แล้ว มันรู้สึกเหงาเหงาๆนะคะ เอ๊ะ จะเล่านิทานให้ฟังจริงเหรอคะ <laughs> ดีใจที่สุดเลยค่ะ เอาเรื่องต่อจากเมื่อเช้าได้ไหมคะ หนูอยากรู้ว่าเด็กคนนั้นถูกรถชนแล้วเป็นยังไงต่ออะค่ะ ค่ะ
นายใหญ่ครับ ตามที่นายใหญ่ให้ผมไปสืบมา ผมได้สืบรู้มาว่าแม่ของเธอทำงานอยู่ที่นี่ครับ ส่วนพ่อของเธอก็ไม่ค่อยจะสนใจเธอเท่าไหร่
งั้นเหรอ แม่ของเธอก็ไม่ค่อยจะสนใจเธอใช่ไหม
ครับ และครูประจำชั้นที่โรงเรียนเธอยังบอกอีกว่า เธอไม่เคยบอกชื่อกับใครเลย เพราะว่าแม่ของเธอไม่เคยเรียกชื่อเธอ หรือเรียกง่าย ๆ ก็คือเธอไม่มีชื่อนั่นแหละครับ
เด็กคนนี้นี่ ฉันบอกให้ไปก็ไปสิ แกนี่มันเรียกเสียเข้าสุขจริงๆเลย ฉันอุตส่าห์พาแกมานะ แกนี่มันดื้อจริงๆเลย แม่คะ หนูเจ็บนะ หนูบอกแล้วไงว่าหนูไม่อยากมาที่นี่ หนูไม่อยากมาทำงานกับแม่นะหยุดเถอะหนูเจ็บแล้วอะ แต่เด็กนี่นี่ ฉันกำลังหาทางให้แกสบายอยู่นะ นายใหญ่ ขออภัยค่ะ ที่ต้องให้นายใหญ่มาเห็นสภาพแบบนี้
ริต้า นี่ลูกสาวเธองั้นเหรอ
ค่ะ นางเด็กเนี่ย ลูกสาวฉันเองค่ะ นายใหญ่ มีอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่านายใหญ่อยากจะได้ตัวมันงั้นเหรอคะ เอาอย่างนี้ไหมคะ ถ้านายใหญ่อยากได้ตัวนางเด็กเนี่ย ฉันจะยกให้นายใหญ่ฟรีๆเลยค่ะ นายใหญ่ไม่ต้องจ่ายเงิน ไม่ต้องเสียอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะฉันน่ะขี้เกียจเลี้ยงนางเด็กนี่แล้ว เลี้ยงไปก็เสียข้าวสุกเปล่าๆ แม่คะ นี่หนูลูกแม่นะ จะยกให้ใครง่ายๆได้ยังไงกัน หุบปากนะ แกน่ะไปไปซะได้ก็ดี แกมันตัวโชคร้าย ขัดผลประโยชน์ของฉัน แกน่ะก็จะได้เรียนแบบที่แกอยากเรียนไง <laughs> ฉันไปละ แม่คะ เดี๋ยวก่อน หนูไม่อยากไปนะคะแม่ แล้วคุณจะทำอะไรกับหนูล่ะคะ รู้ไหมว่าลักพาตัวเด็กนะ มันผิดกฎหมายนะ
<laughs> กะเอาไว้แล้วเชียวว่าเด็กคนนี้นะน่าสนใจกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ซะอีกนะ <laughs> ฉันไม่ใช่พวกที่จะทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ เออจริงสิ ไหนๆแม่เธอก็ทิ้งเธอเอาไว้ที่นี่แล้ว ถ้าเธอไม่มีที่ไปแล้วก็ มากับฉันได้ไหมล่ะ ว่าไงหึ
ช่วยไม่ได้นะ ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว แม่หนูยกหนูให้คุณแล้วนี่นา